สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อหุ้นตัวไหนใน set ห้าสิบ เป็นสัญญาณซื้อหรือขายบ้างนะครับ เจตนาของการทำหัวข้อในวันนี้นะครับ ต้องการจะยกตัวอย่างเรื่องของการทำขั้นตอนการเลือกซื้อถือขาย เพื่อตัดเขาเรียกว่าตัดอคติหรือตัด bias ของแต่ละคนเนี่ยออกไปนะครับ คราวนี้หลายๆคนเนี่ยจริงๆมีมีมีคนที่ถามคำถามเข้ามาอยู่พอสมควรเนาะมักจะมีคนถามว่า เอ๊ะคุณเมธครับ เราเราจะเลือกซื้อหุ้นยังไงดี แล้วมันจะมีวิธียังไงดีที่ทำให้เราไม่ไม่ยึดติดภาพจำในอดีตบ้าง คราวนี้เราต้องมาขยายภาพจำในอดีตนิดนึงนะ ถ้าถามว่าเราไม่ใช้ข้อมูลในอดีตในการตัดสินใจเลยได้ไหม ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าทำยังไงดีไม่ให้เราใช้ความรู้สึกภาพจำในอดีตตัดสินปัจจุบัน อันนี้คือการกำหนดขั้นตอนการเลือกซื้อถือขายที่มันชัดเจนนะครับ ผมยกตัวอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดดอยบ่อยๆอ่ะแล้วแล้วรู้สึกว่าการติดดอยไม่โอเคอ่ะนะครับ คนนั้นเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยจะมีพฤติกรรมขายหมูหมายความว่าเพราะว่าตัวเองมีประสบการณ์ติดดอยบ่อยใช่ไหมก็คือติดดอยก็คือว่าซื้อไปแล้วราคาหุ้นลงเลยโอ้ไม่ขายสักทีกำไรไม่ขายอ่ะปล่อยจนขาดทุนแล้วก็ติดดอย เมื่อเขาเกิดความรู้สึกกลัวแล้วคราวนี้เวลาไอ้หุ้นพอเขาเพิ่งติดดอยมาบ่อยๆเนี่ยพอคราวนี้หุ้นที่เขาถือเนี่ยขึ้นได้นิดเดียวเขารีบขายแล้วเพราะว่าเขารู้สึกไม่ดีกับประสบการณ์ติดดอยมานึกออกไหม เช่นเดียวกันเลยนะใครที่ขายหมูบ่อยๆคือขึ้นนิดเดียวกำไรเยอะขึ้นนิดเดียวเอ้ยไม่ใช่ดิขึ้นนิดเดียวขายขึ้นนิดเดียวขายแล้วหุ้นที่ตัวเองขายไปอ่ะราคาขึ้นเยอะมากเลย ฟีลลิ่งคนนั้นก็มีโอกาสที่จะติดดอยหมายความว่าเฮ้ยได้กำไรน้อยไม่ขายอยากจะรอได้กำไรเยอะๆอ่ะลักษณะอย่างเงี้ยแสดงว่าเราเอาเอาความรู้สึกในอดีตมาตัดสินปัจจุบันซึ่งวิธีการเนี้ยไม่ดีเลยนะจะทำให้เราเกิดความลำเอียงอ่าหรือว่าอคติในการตัดสินใจแต่ละครั้งคราวนี้เราจะตัดปัญหาอย่างไรจริงๆมีคนถามเข้ามาเยอะนะเคสนี้เราก็ใช้วิธีการกำหนดขั้นตอนซื้อถือขายที่ชัดเจนอันนี้เป็นตัวอย่างนะผมให้ดูอย่างเช่นเนี่ยผมจะใช้วิธีการนี้ใช้กราฟเนี่ยอ่าข้อที่หนึ่งเนี่ยอ่าอย่างเช่นกราฟรายวันเนี่ยอยู่ในจุดที่เพิ่งเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นหรือ sideway ใกล้เบรกเท่านั้นอ่าอย่างเงี้ยผมกำหนดเกณฑ์นี้เลยถ้าเกณฑ์แรกผ่านผมถึงจะค่อยดูเกณฑ์สองอ่าเช่นแท่งล่าสุด buy volume มากกว่า sell volume ถ้าเกณฑ์สองผ่านค่อยดูเกณฑ์สามถ้าเกณฑ์สามผ่านค่อยดูเกณฑ์สี่แต่แตกต่างจากจากคนทั่วไปนะคนทั่วไปเนี่ยถ้าเขาตั้งเกณฑ์ไม่ดีหรือว่ามีการ bias เนี่ยเขาเรียกว่าบางครั้งเราเราไม่รู้ตัวคือเราพยายามจะซื้อหุ้นตัวนั้นอย่างที่ผมเคยบอกว่าบางคนเนี่ยใช้ความรู้เป็นข้ออ้างให้เราตัดสินใจตามความรู้สึกหมายความว่าเรารู้สึกอยากซื้อหุ้นตัวเนี้ยเกณฑ์หนึ่งไม่ผ่านเกณฑ์สองไม่ผ่านแต่เกณฑ์สามผ่านก็ยังรู้สึกโอเคนะแล้วก็พยายามจะหาเหตุผลมา support ว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยให้รู้ตัวเลยว่าเรา bias ซึ่งไม่ดีเลยนะครับอ่ะคราวนี้ พอผมยกตัวอย่างอันนี้อย่างที่บอกนะเราไม่จำเป็นต้องใช้เกณฑ์ผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างซึ่งขึ้นอยู่กับคนที่ผมเคยพูดแล้วแต่ละคนน่ะยอมรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันคือเรายอมรับว่าถ้าเรามีเงื่อนไขเยอะใช่ไหม โอกาสที่เราจะเจอหุ้นจะน้อย อ่าใช่ไหมแต่เช่นเดียวกันนะความเสี่ยงมันก็จะสูงขึ้น ถ้าเราใช้วิธีนี้ซ้ำๆกันบ่อยๆเนี่ยความเสี่ยงจะสูงขึ้น คราวนี้ ผมบอกว่าเราจะไปดู set ห้าสิบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมี template ตัวเนี้ย set ห้าสิบ test นะครับสำหรับใครที่ใช้ Platinum User ผมแนะนำอย่างนี้เราเข้าไฟล์ template เนาะ แล้วไปที่แท็บ Special นะครับนี่จะมี template set ห้าสิบ test อยู่แล้วนะครับก็ไปดาวน์โหลดมาโดยการคลิกตรงนี้นะแล้วก็กดลูกศรขวามาซ้ายเขาจะโหลด template เนี้ยเข้ามา อ่าพอโหลด template เข้ามากด template ตรงเนี้ย customize ตรงเนี้ยแล้วพิมพ์คำว่า set ห้าสิบ test เห็นไหม template เนี้ยจะเข้ามาอยู่ใน user คนนะสำหรับคนที่ซื้อ Platinum นะครับ user ไปใช้เสร็จแล้วคุณก็เอา template เนี้ยมาทดลองใช้คราวนี้ ผมจะทำให้ดูนะว่าจริงๆเราอันนี้ก็คือเรามีหุ้นอยู่ห้าสิบตัวเหตุผลที่เลือกเซ็ตห้าสิบเพราะว่าเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องและส่วนตัวผมเล่นหุ้นอิง fund flow ใช่ไหมก็เลยเลือกเฉพาะหุ้นใหญ่เพราะว่าหุ้นเล็กเนี่ย มันมันไม่อิง fund flow อ่าคนเล่นหุ้นเล็กก็ไม่จำเป็นต้องดู fund flow อารมณ์ประมาณนี้นะอ่ะคราวนี้เรามาดูตัวอย่าง คราวนี้พอเราดูหุ้น Advance เสร็จปุ๊บเนี่ยเราใช้ทฤษฎีดาวแยกแยะใช่ปะปรากฏว่าหุ้น Advance เนี่ยเป็นรูปทรง sideway อ่าคราวนี้ต้องดูว่าใกล้เบรกไหมถ้ายังไม่ใกล้เบรกเราก็ปล่อยผ่านเพราะว่าเงื่อนไขข้อแรกเราคือ เอาแค่กราฟแค่สองรูปทรงคราวนี้อันนี้สำคัญ คือคนที่เรียนวิชากราฟเนี่ยจะรู้ว่ากราฟเนี่ยมันมีทั้ง candle คือวิชากราฟมันเยอะแยะไปหมดเลยแต่เราไม่สามารถเลือกทุกวิชากราฟได้อย่างนี้ก่อนนะ เอ่อเวลาคุณเรียนความรู้เยอะๆแล้วเนี่ย คุณก็ต้องดูว่าคุณจะหยิบความรู้เซตไหนมาใช้ไม่ใช่ว่าเรียนเยอะๆแล้วตอนจะต้องใช้เยอะนะจริงๆเรียนเยอะใช้น้อยใช่ป่ะผมเคยพูดว่ามันเหมือนกับ หนังจีนน่ะเพราะคือคือเวลาคุณจะอัปเกรด ตัวเองเวลาตัวเองจะเก่งขึ้นน่ะมักจะต้องมักจะต้องทิ้งความรู้เดิมคือไอ้สิ่งที่คุณรู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ทั้งหมดหรอกเอามาใช้เฉพาะสิ่งที่ match กับตัวเราหรือว่า match กับ concept เราคือแต่ละคนมันยอมรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันไง เรียนวิชาเดียวกันน่ะก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้เหมือนกันหรอกแต่แต่อยู่ที่การประยุกต์ใช้มากกว่าอ่ะ คราวนี้ Advance เนี่ยไม่ผ่านใช่ไหม Sideway อ่ะยังไม่ใกล้อ่ะเราดูอ่ะ เอ โอ ที แต่ เอ โอ ที อย่างเงี้ยเป็นไหมมันเป็นทฤษฎีดาวเนี่ยก็คือเป็นแนวโน้มขาลงเห็นไหม A ต่ำลง V ต่ำลงเนี่ยเราก็ข้ามคราวนี้สมัยก่อนเนี่ยเวลาผมใช้พวกเนี้ยผมก็ดูเงี้ยนะผมก็ดูเร็วๆอย่างเงี้ย อ่ะ เอ ดับเบิลยู ซี เป็นแนวโน้มขาลงข้ามเลย อ่านี่ข้ามเลยอ่า อย่างนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงเห็นไหมหลุดละโอเค บี ดี เอ็ม เอส เป็นแนวโน้มขาลงอ่า บี เอ็ม อ่าเป็นแนวโน้มขาลงปล่อยผ่าน บี กิมแนวโน้มขาลงปล่อยผ่าน บี เอช แนวโน้มขาลงปล่อยผ่าน บี เจ ซี ขาลงปล่อยผ่าน บี พี พี ขาลงปล่อยผ่าน บี ที เอส อ่าแต่ บี ที เอส เนี่ย จริงๆ บี ที เอส เนี่ยมันเข้าข่ายว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาเป็นแนวโน้มขาลงเห็นไหมเส้นเหลืองนี้แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่รอบเนี้ยเขาย่อลึกแต่ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคือ V shape ตรงเนี้ยอยู่สูงกว่า V shape ตรงนี้ อย่างเนี้ยเราอาจจะสนใจแสดงว่าโอเคเขาผ่านเกณฑ์แรกแล้วนะ เราก็มาดูว่าผ่านเกณฑ์สองไหมอ่ะปรากฏแท่งล่าสุด อ่ะ buy volume ยี่สิบเจ็ดล้าน sell volume สิบสองล้านแสดงว่าเขาผ่านเกณฑ์อ่ะเรามาดูเกณฑ์สาม เอ็น วี ดี อาร์ ทยอยสะสมเพิ่มโอเค เอ็น วี ดี อาร์ ทยอยสะสมเพิ่มนะ แต่ข้อสี่เนี่ยกำไรไตรมาสล่าสุดเขาโตไหมต้องบอกเลยว่า ไม่โต <laughs> เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเกิดเหตุการณ์โควิดนะอ่ะ อย่างเงี้ยเราก็ มามามาโอเคอันเนี้ยผ่านสามเกณฑ์อ่าใช่ไหมไม่สี่เกณฑ์คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยกำหนดตัวเองไว้กี่เกณฑ์ถ้าบางคนที่ ตั้งใจง่ายๆอาจจะไม่ไม่สนใจงบการเงินก็ได้ แต่สำคัญก็คือเราจะรู้ว่าเรา bias หรือไม่ bias ก็คือเรากำหนดก่อนแล้วค่อยไปหา ถ้าเราหาเจอแล้วสุดท้ายเรามาตัดเงื่อนไขทิ้งก็ให้เรารู้ว่าอ๋อ <laughs> เรา bias นะ เออเราเราพยายามจะเข้าข้างตัวเองอยากอยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ไอ้เกณฑ์ตรงนี้ถึงบอกว่าเอาเอาให้ชัดเจนเลยเอาให้แน่นๆกับตัวเองเลยถ้าบอกคุณเมธผมเล่นหุ้นตัวใหญ่อะเพราะงั้นผมไม่สนใจกำไรแล้วเซ็ตห้าสิบอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับคนไง อ่า นะครับอ่ะคราวนี้ให้ดูตัวอย่าง อ่า ซี บี ใหญ่อย่างคาราบาวแดงตรงนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นมายาวนานไอ้อย่างเงี้ยเราไม่เอานะเพราะว่าเราบอกว่าเราอ่ะเงื่อนไขเราคือต้องเอาเปลี่ยนแนวโน้มจากลงเป็นขึ้นนึกออกไหมอ่าแสดงว่าตัวนี้เราไม่เอาอ่าเราก็ปล่อยผ่าน ใช่ไหม อ่า ซี พี โอ ยังไซส์อ่าอย่างเงี้ย แต่ ซี พี โอ เนี่ยเข้าข่าย sideway เห็นไหม ซี พี โอ เนี่ยเข้าข่าย sideway นะครับอันนี้พอดีผมอาจจะดูเร็วๆนะ อ่า buy volume มากกว่า sell volume แต่ เอ็น วี ดี อาร์ ขายตลอดอ่าถ้าเป็นหุ้นใหญ่อย่างเงี้ยจะจะปล่อยผ่านไหม จะสนใจ เอ็น วี ดี อาร์ ไหมหรือว่าเป็นคนที่ไม่สนใจ เอ็น วี ดี อาร์ ถ้าคนที่ pure กราฟเทคนิคกับเลือกหุ้นตัวใหญ่ก็จะไม่สนใจเกณฑ์ข้อสามข้อสี่ก็ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกไงคุณต้อง คุณต้องชัดเจน กับตัวเองตั้งแต่แรก ไม่ได้มาเปลี่ยนทีหลังอ่าแต่ว่าถ้าเราดูทรงกราฟโอเคแสดงว่าเมื่อกี้ มันมีมันมี advance แต่ว่ามันยังไกลเบรกนะครับเป็น sideway อ่ามี บี ที เอส อ่าที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วแต่ว่ามีการย่อลึก นะครับยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่น่าน่าสนใจมี ซี พี โอ นะเป็น เป็น sideway อ่าเป็น sideway มีโอกาสใกล้เบรกอ่าถ้าถ้าโดยกราฟเทคนิคนะแล้วก็ buy volume เนี่ยสามล้านหนึ่งมากกว่าสองล้านหนึ่งเห็นไหม อ่า ซี พี เอฟ เป็นแนวโน้มขาลงข้ามไป ซี พี เอฟ เป็นแนวโน้มขาลงข้ามไปอ่ะจบแล้วอ่า ซี อาร์ ซี เป็นแนวโน้มขาลงข้ามไป ดี แท็ก ขาลงข้ามไป อี เอ อ่ะ อี เอ เป็น sideway อ่ะอย่างเงี้ย sideway อ่ะ อี เอ เก็บไว้อีกอันหนึ่ง อี เอ เป็น sideway ใกล้เบรกนะครับอ่า EGCO อ่า EGCO เนี่ยก็จริงๆยังเป็นแนวโน้มขาลงข้ามไป Global อ่า Global เนี่ยจริงๆเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่า Global เนี่ยกลายเป็นว่าอย่างนี้ Global เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเขาเป็นลงเห็นไหมตรงเนี้ย อ่าแบบตีเร็วๆนะอ่าอย่างเงี้ยคือเป็นลง งั้นถ้าย่อรอบเนี้ย เนี่ยทำ V ตรงเนี้ยแล้วขึ้นไปได้เนี่ยจะกลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็คือเรียกง่ายว่าเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นเหมือนกันแต่เป็น pattern ที่ต้องเฝ้า global อย่างเงี้ยนะอ่า buy volume มากกว่า sell volume ไหมอ่า buy volume มากกว่า sell volume อ่าอย่างเงี้ย นะครับ อ่า จี พี เอส ซี อ่าอันนี้ จี พี เอส ซี นี่คือ เป็นแนวโน้มขาขึ้นเบรกแล้ว แต่ถามว่ามันเพิ่งเปลี่ยนแนวโน้มไหมอ่าลักษณะอย่างนี้ เนี่ย อันนี้ก็คือจริงๆเขาเป็นแนวโน้มขาลงตรงนี้ นะครับแล้วก็เป็น sideway อ่ะแล้วก็เบรกตัวนี้คือเป็น sideway ที่ break ไปแล้ว เบรกไปแล้วอ่าพอเป็น sideway break ไปแล้ว เราจะสนใจก็คล้ายๆเคส บี ที เอส คือลงมาแล้วก็ลึกอ่ะแต่ว่ายังยังเป็น ยังสูงกว่า V shape เนี่ยจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็เป็น pattern เหมือนกับต้องรออ่าอย่างเงี้ย อ่ากราฟอย่างเงี้ยเป็นขาลงข้ามอ่า โฮมโปรขาลงข้าม อินทัสข้าม ไอ อาร์ พี ซี ขาลงข้าม ไอ วี แอล อ่ะ ไอ วี แอล เนี่ย คือเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้น เห็นไหมเนี่ย V shape ยกตัวใช่ป่ะทฤษฎีดาวอ่ะกราฟเทคนิค เราดูให้แท่งล่าสุด แต่ว่าปรากฏว่า buy volume สี่ล้านเก้า sell volume ห้าจุดห้า ล้านโอเค ไอ วี แอล ก็ตัด ทิ้งไปก่อนยังไม่สนใจเพราะว่าไม่ผ่านเกณฑ์อ่ะ กสิกรเนี่ยจริงๆแล้วเป็นก้ำกึ่ง sideway อ่า sideway แต่ปรากฏว่าเป็น sell volume แปดล้าน buy volume สี่จุดห้า ล้านอ่ะปล่อยผ่านไปก่อนอ่าอย่างเงี้ยไหม อ่า อันนี้ปล่อยผ่านไปก่อนขาลงนะครับ เค ที บี เค ที ซี อ่ะ เค ที ซี เนี่ยเป็นเป็นลักษณะว่าเปลี่ยนคือถ้าย่อรอบนี้เรียกง่ายไอ้ตัวนี้มีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วเพราะว่าเขา break high แล้ว อ่า เค ที ซี นะครับก็เห็น break high แล้วน่าน่าสนใจคือถ้าย่อแล้วไม่เกิด new low ก็จะเป็นงี้คราวนี้มาดูว่า buy volume ปรากฏ buy volume สองล้านห้า sell volume สองล้านหกอ่ะปล่อยข้ามผ่านไปก่อน อ่า Land and House Land and House ลักษณะคล้ายกันคือเขาทำ high สูงไปแล้ว ถ้าย่อรอบนี้อ่าย่อรอบนี้แล้วไม่เกิด new low เนี่ยมีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นลักษณะก็คือเรียกง่ายว่ารอย่อไอ้พวกนี้นะครับแต่ว่าน่าน่าสนใจข้ามไป ดูหน้าสามสังเกตว่าในเซ็ตห้าสิบเนี่ยเวลาเราดูจริงๆอ่ะมันก็ใช้เวลาไม่นานนะสมัยก่อนผมก็ดูอย่างเงี้ยทุกวันใช่ป่ะเวลาตลาดปิด อันนี้ sideway น่าสนใจอ่ะหุ้นมิ้นอย่างเงี้ย buy volume มากกว่า sell volume อ่าอย่างเงี้ย เอ็ม ที ซี อ่า เอ็ม ที ซี นี่คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปแล้วอ่ะปล่อยผ่าน อ่าอันนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนานแล้วอ่าโอสถสภาผ่านปตทเป็นแนวโน้มขาลงผ่านสผขาลงผ่าน จี ซี ขาลงผ่านอ่าราชบุรีขาลงผ่าน สวัสด์อ่าโอเคสวัสด์เนี่ยก็คือลักษณะว่าเบรกแล้วเห็นไหม high break ก็รอย่ออ่าอย่างนี้ก็ต้องรอ แท่งปัจจุบัน buy volume สองล้านแปด sell volume สองล้านห้านะ เอออันนี้น่าน่าสนใจก็ต้องเฝ้าอ่ะอันนี้ลักษณะรออ่า เอส ซี บี เอส ซี บี เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับ buy volume สี่ล้านสอง sell volume สามล้านเจ็ดอ่ะน่าน่าสนใจ เอส ซี บี น่าน่าสนใจอ่ะ เฝ้า buy อ่าอย่างเงี้ยอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะจริงๆผมก็จะทำให้ดูเร็วๆอ่ะ เอส ซี ซี เอส ซี ซี จริงๆคือ ตอนแรกเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้ทำเป็น sideway อ่ะ sideway อาจจะใกล้เบรกถ้าเราตีสามเหลี่ยมฟึบฟึบอ่ะใกล้เบรกอ่ะ buy volume แต่อันนี้ buy volume สองแสน sell volume สี่แสนแปดเอารอ อ่า ที แคป เป็นขาลงข้าม Tisco Tisco เนี่ยกลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปนะเอ้ยพอเราอย่างนี้สังเกตไหมพอเรานั่งดูไล่หุ้นทีละตัวเองอะสิ่งที่เห็นคืออะไร พอนั่งไล่ดูทีละตัวเราจะเห็นเลยว่าโอ้พลังงานเนี่ยลงเหมือนกันนะกลุ่มปตทใช่ไหมแต่แบงค์เริ่มมาว่ะ เห็นไหมในเซ็ตห้าสิบนะแบงค์เนี่ยหลายตัวนะ เอส ซี บี K-Bank Tisco กลายเป็นแบงค์เริ่มมาแต่เหมือนแบบว่า sideway แล้วก็เบรกนำแบบ pattern แบบรอย่อซื้อ แต่ว่า Tisco เนี่ยกลายเป็นว่า buy volume ล้านห้า sell volume สองล้านแปดคือในกลุ่มแบงค์ด้วยกันเนี่ยมันจะมีที่ buy volume มากกว่า sell volume อ่ะแค่ S เอส ซี บี บางเมื่อกี้นะถ้าจำไม่ผิดนะแต่เวลาเราดูเองมันมีข้อดีอย่างเงี้ยแหละก็คือเราจะจำได้แล้วเราก็เห็น pattern เห็นทรงอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะเป็น pattern หนึ่งเปลี่ยนจากลงเป็นขึ้น ที โอ เอ buy volume ล้านหนึ่ง sell volume ห้าแสน อ่า ท็อปเป็นแนวโน้มขาลงข้ามอ่าอย่างเงี้ย หน้าสุดท้าย ทู ทู เป็นแนวโน้มขาลงข้ามอ่า ที ที ดับเบิลยู อ่า ที ที ดับเบิลยู เนี่ยโห อ่ะก็เป็น เป็น sideway อ่ะแต่จริงๆคือเป็นถือว่าคือถ้าขึ้นรอบนี้มีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า A shape ตรงนี้มันนำแล้วล่ะนะอ่า ที ที ดับเบิลยู ก็ต้องมาดึง เอ่อ buy volume สามแสนเจ็ด sell volume แปดแสนสอง ก็อ่าไม่ผ่านอ่ะ ที ยู เป็นแนวโน้มขาขึ้นมายาวนานแล้วข้าม วี จี ไอ เป็นแนวโน้มขาลงข้าม อ่า ดับเบิลยู เอช เอ เป็นแนวโน้มขาลงข้ามเห็นไหม อันนี้คือให้เราดูว่าเนี่ยเวลาผมดูหุ้นเองอ่ะ ห้าสิบตัวมันก็ดูแบบเนี้ย แป๊บเดียวอ่ะเราก็รู้แล้วว่าจะเล่นหุ้นตัวไหนและพอเราดูเฉพาะหุ้นตัวใหญ่ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นเทรนด์ด้วยว่าเฮ้ยกลุ่มไหนที่คนเริ่มเล่นถ้าเราพูดถึงกลุ่มที่เพิ่งเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นพร้อมๆกันในหุ้นตัวใหญ่ๆตอนนี้เราเริ่มเห็นสายสัญญาณของกลุ่มแบงก์ จากรอบนี้นะที่ทำนะครับเนี่ยเราก็จะได้ ไอเดียนะก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูแต่อย่าลืมนะสิ่งที่สำคัญที่ผมตั้งใจจะสื่อก็คือว่าเราสอนวิธีการหาปลา เราไม่ได้จับปลาให้กินเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราจะมาแก้ปัญหาเรื่อง bias อะเราก็จำเป็นต้องสร้างพวกนี้ process ขั้นตอนการซื้อถือขายขึ้นมาชัดเจนนะครับ เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขายของแทรกนะสำหรับคนที่สนใจก็คือตอนนี้จริงๆแล้วผมมีคอร์สเปิดใหม่นะก็คือเริ่มต้นลงทุนคริปโตอย่างไรให้ความเสี่ยงต่ำหรือให้ความเสี่ยงลดลงอ่ะ นะอย่างที่ผมบอกผมก็ยังเล่นคริปโตมาไม่นานมากประมาณสัก สามสี่ ปี แต่จริงๆหลายๆคนจะคริปโตเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงนะ ผมเลยคิดว่าต้องหาวิธีทำให้เสี่ยงต่ำแต่ว่าอย่างเหมือนเดิม เราไม่ใช่ว่าเราเอาเงินทั้งหมดไปเล่นนะนะครับอ่าแล้วก็ช่วงนี้คริปโตพักฐานด้วยนะก็ถือว่าเป็นช่วงดีแห่งการเรียนรู้นะครับเผื่อใครสนใจนะก็ก็คลิกลิงก์ไปได้นะครับหรือไปเข้าไปที่ลิงก์ efin School ที่เพจ efinance Thai เนี่ยคลิกลิงก์ที่ School ตรงนี้แหละนะครับเข้าไป ตามดูรายละเอียดข้างในแล้วกันนะผมเข้าใจว่า มันก็มีโฆษณาอยู่ก็ลองเข้าไปหาดูแล้วกันนะอ่ะโอเคในระหว่างนี้กลับมา คราวนี้พอเรารู้วิธีการแล้วเราก็ต้องมา update เซตกันสักนิดหนึ่งนะตอนนี้สถานการณ์เซตเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าสถานการณ์เซตเนี่ย ปิ่มๆเลยถ้าเราดูกราฟ week จะเห็นว่ายังเกาะอยู่บนแนวโน้มขาขึ้นนะคือเรียกง่ายๆว่า week เนี่ยยังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่า volume แผ่วๆหน่อยหนึ่ง ถ้าเราพูดถึงเซตห้าสิบเนี่ยเซตห้าสิบเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังเลี้ยงอ่ะก็คือว่า อย่างที่บอกว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ในกราฟรายหกสิบนาที ดังนั้นเราต้องลุ้นว่าให้กราฟรายหกสิบนาทีเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้น และถ้าโดยที่เซตห้าสิบเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้รอบนี้นะมันก็ยังจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นคือยังจัดเป็น sideway up อยู่นะครับ ในแง่ของ fund flow เราจะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยก็คือยังขายมากกว่าซื้อแหละอาจจะมาชะลอตัวบ้างหมายความว่า ซื้อสลับขายบ้างในช่วงหลังๆนะครับแต่ว่ามีการ long index future เรียกง่ายว่าต่างชาติยังไม่ได้มองว่าหุ้นจะลงรวดเดียวเลยส่วนกองทุนเนี่ยเริ่มซื้อพยุงมาหลายวันนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสเหมือนกันอย่างที่บอกไงว่าเขาไม่ปล่อยง่ายๆแต่ถ้าพูดถึงกราฟเซตจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ากราฟเซตจริงๆเนี่ยเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นขาขึ้นในกราฟรายวันแล้วนะคือถ้าเราดูเซตห้าสิบต้องบอกว่าหุ้นขนาดไหนหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยยังยังไม่ไป แต่ว่าพอกดว่าดูเป็นเซตรวมเนี่ยพอเราดูเป็น SET Index เหมือนดูดีนะแต่วันนั้นเราจะเห็นว่าเฉพาะหุ้นเดลต้าตัวเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้ SET Index บวกสิบเอ็ดจุดได้ เพราะว่า SET in เพราะว่าหุ้นเดลต้ามันมันใหญ่มากอะตอนนี้มา market cap มันแรงอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องดูอะไรที่ป้องกันการหลอกอะผมยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เครื่องมือประเภทหนึ่งที่เราทำเอาไว้ป้องกันการหลอกแบบนี้ก็คือ อย่างเวลาเราใช้ template พวก sector อย่างเงี้ยนะครับที่อยู่ใน Platinum User เนี่ยอย่างพวกค่า อาร์ โอ พี พวกนี้เราก็คือพยายามจะตัดตัวแปรครับเพราะว่าเรากลัวว่ามันหลอกหมายความว่าเนี่ย ในเซ็ตเนี่ยมีหุ้นโดยเฉลี่ยเนี่ยก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่ราคาคงที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่ราคาลดลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ยังโอเคนะ แต่หุ้นที่มันขึ้นแบบแข็งแรงส่วนใหญ่สังเกตไหมเปอร์เซ็นต์หุ้นเขียวเนี่ยมันจะเยอะแล้วเปอร์เซ็นต์หุ้นแดงมันจะน้อยไอ้อย่างเงี้ยหมายความว่าอะไร เราคิดเป็นหลักความน่าน่าจะเป็นนะ ถ้าเราสุ่มมั่วๆหุ้นในในเซ็ตเนี่ยเรามีโอกาสถูก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะมีโอกาสขาดทุนค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสขาดทุนราคาเนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่เราแพ้มากกว่าโอกาสชนะนะแต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเฉพาะหุ้นใน เอ็ม เอ ไอ นะโดยเฉลี่ยห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสถูก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสผิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคือมีโอกาสมากกว่า อ่า นะครับอ่าอย่างงี้ ถ้า แล้วแต่เลยถ้าถ้าเราเน้นพวกหุ้นปันผลอ่ะอย่างเงี้ย Set เอช ดี เนี่ย นะครับในกลุ่ม Set เอช ดี เนี่ย ในเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสถูก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสผิดแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยหน่อยคราวนี้เวลาเราเลือกพวกนี้เราต้องมองเป็นความน่าจะเป็นแล้วมองมองมองเงี้ยเพราะงั้นไอ้วิธีการใช้เราเนี่ยเราใช้อย่างเงี้ยส่วน อาร์ โอ พี อย่างที่เราคิดง่ายๆคือผลตอบแทนคุ้มความเสี่ยงไหม เรามีโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถูกเนี่ยเราได้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามีโอกาสผิด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผิดเนี่ยเราเสีย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ไม่รวมค่าคอมนะเราคิดว่าคุ้มไหมแต่ อาร์ โอ พี มันคำนวณมาให้ง่ายๆว่าถ้ามากกว่าศูนย์ก็คือคุ้มที่จะเล่นฝั่งเขียว แต่ถ้าเกิดว่า ติดลบก็คือไม่คุ้มเล่นเล่นฝั่งแดงคุ้มกว่าเล่นเล่นฝั่งเขียวก็คือเล่นฝั่ง short อย่างในหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลตอนนี้ฝั่ง short โอเคกว่าอ่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้เครื่องมือแบบนี้ในการคัดกรองใครที่เล่นแบบ top down อ่ะ เราลดความเสี่ยงเราก็จะใช้เครื่องมือนี้นะครับก็คือเครื่องมือตัวนี้ probability analysis นะครับก็ลองไปใช้ดูแล้วกันนะ สำหรับใครมีคำถามนะครับก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ ถ้าคำตอบไหนผมตอบไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพหลายๆคน นะครับหวังดีกันนะบอกว่าขอให้อาจารย์เมธดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ